สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิหร่านหรือว่า ไอ อาร์ จี ซี ได้ยึดเรือบรรทุกน้ำมันสองลำของกรีซเนื่องจากละเมิดน่านน้ำในเขตอ่าวเปอร์เซีย เนื่องจากว่าเรือทั้งสองลำนั้นเตรียมขนน้ำมันดิบจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตันของอิหร่านไปส่งให้กับสหรัฐอเมริกาซึ่งทางด้านอิหร่านนั้นบอกว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและได้มีการเชิญอุปทูตสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นคนกลางระหว่างสหรัฐกับทางด้านอิหร่านเข้าพบเพื่อประท้วงอย่างเป็นทางการโดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเนี่ยครับก็สร้างความไม่พอใจให้กับสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างยิ่ง ล่าสุดนั้น สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐก็พูดถึงเรื่องดังกล่าวบอกว่านี่เป็นการยึดครองอย่างไม่เป็นธรรมขณะเดียวกันเรื่องนี้ยังสะท้อนการคุกคามและก็แทรกแซงสิทธิและเสรีภาพอันชอบธรรมของการเดินเรือซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยการเดินเรือและเศรษฐกิจโลกด้วย ทั้งนี้กระทรวงการต่างประเทศของกรีซนั้นก็ออกประณาม ไอ อาร์ จี ซี ว่ามีพฤติกรรมเยี่ยงโจรสลัดพร้อมทั้งให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งของ ไอ อาร์ จี ซี ลงจอดบนเรือบรรทุกน้ำมันชื่อว่าเดลต้าโพไซดอนที่ลอยลำอยู่ในเขตน่านน้ำสากลห่างจากชายฝั่งของอิหร่านประมาณ ยี่สิบสอง ไมล์ทะเลส่วนเรือของกรีซอีกลำหนึ่งที่ถูกยึดนั้นมีชื่อว่า Prudent Warrior อย่างไรก็ตามเนี่ยครับเมื่อช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรีซเองนั้นได้ยึดเรือบรรทุกน้ำมันติดธงชาติอิหร่านชื่อว่าเพกาส ซึ่งบนเรือนั้นมีลูกเรือชาวรัสเซีย สิบเก้า คนหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่ารัฐบาลของสหรัฐก็ดำเนินการยึดน้ำมันทั้งหมดบนเรือและเตรียมการขนถ่ายน้ำมันทั้งหมดไปยังสหรัฐอเมริกาผ่านการขนส่งโดยเรือของประเทศอื่น แม้ว่า ลูกเรือทั้งหมดนั้นจะได้รับการปล่อยตัวในเวลาต่อมาแล้วก็ไม่มีการตั้งข้อหากับบุคคลใดก็ตามแต่ว่าสถานการณ์นั้นเนี่ยก็สร้างความตึงเครียดในพื้นที่อ่าวเปอร์เซียพอสมควรและยังสร้างความตึงเครียดต่อแนวโน้มเรื่องของการพยายามของทุกฝ่ายในการเจรจาฟื้นฟูข้อตกลงนิวเคลียร์ของอิหร่านฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วยก็เป็นที่น่าสนใจนะครับว่าแอนโทนีบลิงเคนนั้นออกมาพูดถึงกรณีที่ทางด้าน ไอ อาร์ จี ซี นั้นไปยึดเรือบรรทุกน้ำมันสองลำของกรีซแต่ว่าทางด้าน สหรัฐนั้นเนี่ยครับโดยทางด้านแอนโทนีบลิงเคนไม่ได้พูดถึงกรณีที่กรีซนั้นยึดเรือน้ำมันของอิหร่านแล้วสหรัฐนั้นก็ไปเอาน้ำมันเหล่านั้นเนี่ยเพื่อจะขนส่งไปยังสหรัฐอเมริกาก็เลี่ยงที่จะพูดในประเด็นนี้ซึ่งจริงๆแล้วเป็นประเด็นต้นเหตุที่ทำให้อิหร่านนั้นไม่พอใจและก็ดำเนินการในการไปยึดเรือน้ำมันของกรีซในการที่จะขนน้ำมันส่งไปให้กับอิหร่านนะครับแล้วน้ำมันนั้นก็เป็นน้ำมันที่ซื้อจากอิหร่านเช่นเดียวกันก็เป็นเรื่องที่ต้องตามกันต่อนะครับว่าสถานการณ์นี้เนี่ยจะทำให้ความร้อนแรงในพื้นที่ของอ่าวเปอร์เซียนั้นเนี่ยมันระอุขึ้นมาอีกระลอกหนึ่งหรือไม่หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยสถานการณ์นั้นดูเหมือนจะเงียบหายไปสักระยะหนึ่ง นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับกับสถานการณ์ความขัดแย้งพื้นที่อ่าวเปอร์เซียกับการยึดเรื่องของเรือบรรทุกน้ำมันครับ